อว.ผนึกภาคีเครือข่าย จัดงานตลาดนัดนวัตกรรมสามมุมเมือง จุดประกายนำวิจัยและนวัตกรรมต่อยอดแก้ปัญหาให้คนเมือง
งานตลาดนัดนวัตกรรม 3 มุมเมือง เป็นงานที่จัดขึ้น 3 วันนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์นี้ เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงอว และกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะมีการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมของกระทรวงอว เอาไปใช้ในการพัฒนาเมือง การจัดงานในครั้งนี้นะคะ มีโจทย์มาจากความต้องการการพัฒนาเมืองของกรุงเทพมหานคร บวกกับประเด็นปัญหาที่สำคัญของเมืองและชุมชนท้องถิ่น จนมาเป็นที่มาของชื่องานนะคะว่า 3 มุมเมือง มุมด้านการศึกษา ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อการพัฒนาเมืองและชุมชนในอนาคต มุมด้านเศรษฐกิจ ความยากจน ปัญหาสังคม และคุณภาพชีวิตของคนเมือง อีกมุมนะคะ มุมด้านระบบกายภาพของเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการระบบการคมนาคมและผังเมือง การจัดการสิ่งแวดล้อม การจัดการความปลอดภัย และก็ภัยพิบัติ ภาพรวมของงานนะคะ จัดพื้นที่เป็น 3 โซน เพื่อสะท้อนถึงปัญหาสำคัญใน 3 มุมเมือง ประกอบไปด้วยเมืองนวัตกรรมการเรียนรู้หรือว่า Learning City เมืองน่าอยู่อย่างชาญฉลาดหรือว่า Smart Livable City เมืองนวัตกรรมสำหรับทุกคน Innovation City for All นะคะ และก็จะมีการเสวนานะคะ ซึ่งจัดต่อเนื่องทั้ง 3 วัน โดยมีวิทยากรมากกว่า 57 ท่าน จาก 22 หน่วยงาน รวมถึงมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป โดยสภาเด็กและเยาวชน ที่จะมาระดมความคิดนะคะ ในการออกแบบการพัฒนาเมือง และกิจกรรมการประกาศ แนวทางให้ทุนวิจัยสำหรับการพัฒนาเมืองและชุมชน จัดโดยหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมนะคะ สำหรับตัวอย่างชิ้นงานวิจัยนวัตกรรมที่นำมาแสดงในงานวันนี้นะคะ เช่น งานด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าภัยพิบัติเนี่ย เราก็มีเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศหรือว่า PM 2.5 ซึ่งณวันนี้ทุกๆคนก็ได้เห็นนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานว่าเป็นสิ่งที่พวกเราต้องจัดการโดยเร่งด่วนนะคะ มีการสั่นสะเทือนโครงสร้างอาคารและระบบการแจ้งเตือนภัย เพื่อให้ชาวกรุงเทพอยู่อาศัยอย่างปลอดภัยขึ้น งานด้านสุขภาพ เรามีย่านนวัตกรรม การแพทย์โยธีนะคะ ซึ่ง มีการร่วมมือกับทางโรงพยาบาลในย่านนั้นๆนะคะที่จะทำให้มีการจัดการดูแลผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและก็ทันท่วงทีงานด้านสังคมนะคะเรามีแอปพลิเคชันบริการรถแท็กซี่สำหรับผู้สูงอายุเพื่อให้เมืองดูแลกลุ่มเปราะบางได้อย่างครอบคลุมงานด้านเศรษฐกิจเรามีแพลตฟอร์มข้อมูลชี้เป้าครัวเรือนยากจนนะคะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาแบบที่สามารถมุ่งผลสัมฤทธิ์ได้แบบเบ็ดเสร็จนะคะงานด้านการศึกษาและการเรียนรู้เรามีแพลตฟอร์มการพัฒนาเมืองแห่งการเรียนรู้มีแอปพลิเคชันคัดกรองเด็กที่มีความลำบากในการอ่านเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเด็กและเยาวชนของประเทศไทยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมท่านสุภมาศอิสระภักดีได้ให้นโยบายการพัฒนาเมืองกับหน่วยงานในกระทรวงอว.ไว้4เรื่องเพื่อเป็นทิศทางในการดำเนินงานร่วมกันนะคะก็คือ 1 เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆการเร่งรัดนำการวิจัยนะคะและนวัตกรรมไปช่วยในการพัฒนาเมืองในทุกมิติโดยให้ใช้ศักยภาพด้านการวิจัยและนวัตกรรมของกระทรวงอว.นะคะสนับสนุนการทำงานของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและก็ชุมชนเพื่อให้ผลงานวิจัยเนี่ยถูกนำไปใช้ในวงกว้างนะคะและมุ่งพัฒนาความร่วมมือกับผู้ใช้ประโยชน์จากงานวิจัยโดยตรง สนับสนุนพัฒนาต้นแบบเมืองหรือว่า City Sandbox ด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างนวัตกรรมเช่นย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะรวมถึงการสนับสนุนให้เกิดด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะมาส่งเสริมให้เกิดย่านวัฒนธรรมซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในชุมชนเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ยังมีความรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทยด้วย การสนับสนุนการจัดทำข้อมูล City Data Platform ที่สามารถสะท้อนถึงสุขภาพเมืองทำให้เราสามารถคาดการณ์อนาคตและการแก้ปัญหาได้ตรงจุดเช่นตัวชี้วัดการพัฒนาเมืองแพลตฟอร์มการชี้ข้อมูลนะคะชี้เป้าครัวเรือนยากจนฐานข้อมูลพื้นที่เสี่ยงอาคารสูงหรือว่าภัยพิบัติ สนับสนุนการสร้างผู้นำท้องถิ่นและก็ผู้นำเมืองยุคใหม่ เพื่อเป็นผู้การพัฒนาเปลี่ยนแปลงพื้นที่ผ่านหลักสูตรที่มีชุดความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรมของอว.ค่ะ ก็ในฐานะตัวแทนท่านรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็มั่นใจว่ากระทรวงอว.มีผลงานวิจัยนวัตกรรมอย่างมากมายที่จะสามารถเข้ามา ร่วมนะคะสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จะเป็นการสนับสนุนการทำงานของทุกภาคส่วนและก็ของโดยเฉพาะของกทม.ในวันนี้นะคะ การจัดงานในครั้งนี้จะกระตุ้นให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงอว และกทมในระยะยาวค่ะ เพื่อเป็นการผลักดันนะคะให้กทมเป็น Innovation and Livable City for All ค่ะ
กระทรวงอวเองแล้วก็อาจารย์ทุกมหาวิทยาลัยรวมทั้งคนที่ทำวิจัยรอบกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีโจทย์วิจัยกันอยู่แล้ว มีความสนใจที่จะช่วยพื้นที่แก้ปัญหาอยู่แล้ว ทีเนี้ยพอทางกทมเองซึ่งปกติอาจจะอยู่ห่างๆนักวิจัยหน่อย ไม่ค่อยได้แบบสนิทสนมกันเท่าไหร่ไม่ค่อยได้บอกว่าอยากได้อะไร วันนี้กรุงเทพมหานครเริ่มทำ City Data เริ่มที่จะพยายามเข้าใจ segment อย่างที่ท่านเลขาพูด มุมที่ 1 ก็คือเราต้องเข้าใจ segment คนก่อนว่าคนต้องการอะไรแล้วมีปัญหาอะไร มุมที่ 2 ปัญหานั้นเป็นปัญหาจริงหรือเปล่ากทมเป็นพื้นที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ความซับซ้อนสูงเพราะฉะนั้นการได้นักวิจัย ซึ่งมีมุมมองทางวิชาการมีตาอีกแบบหนึ่งในการที่จะไป access ปัญหาให้เรา และไม่ใช่ตอบคำถามเดิมที่ถูกขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น นักวิจัยเหล่านี้มีความสามารถในการตั้งคำถามใหม่ๆ หาคำตอบใหม่ๆ หาทางผิดทางถูกให้เราได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นงานที่นำมาอย่างฟองดูที่ท่านเลขาพูดเนี่ย ฟองดูเป็นนวัตกรรมของสวทช ของอวมานานมากแล้ว แล้วก็ใช้ได้ดี กรุงเทพมหานครเอามา อันนี้จริงๆ ยังไม่ใช่นวัตกรรมของกทมนะคะ เป็นของทางอว
อว
แต่พอเอามาเราเอามันมาเข้ามาแล้วทำ process innovation คือเราปรับวิธีการทำงานงานเขตของกรุงเทพมหานครทั้งหมดทำให้พลังของฟองดูแต่เดิมเนี่ย scale up ก็คือเพิ่มเติมขึ้น สามารถทำให้ประชาชนบอกได้เลยหน้าบ้านมีปัญหา ไม่ต้องรู้จักใครทั้งนั้น ผู้ว่ารองผู้ว่าตามงานได้เองในเวลาอันสั้น อันที่ 2 คือเรื่อง health ก็คือเรื่องของสุขภาพ ย่านโยธีที่ท่านเลขาพูดถึงเนี่ยค่ะ เป็นการร้อยเชื่อมการทำงานใน 2-3 ลักษณะ ลักษณะแรก ชุมชน คลินิกอบอุ่น ร้านขายยา ศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลในเครือข่ายรัฐและ UHosNet ก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยที่มีคณะแพทย์ทำงานร่วมกัน มีการศึกษาร่วมกัน มีการดำเนินการในงานแง่ของการแลกเปลี่ยน Data ซึ่งกันและกัน ซึ่งของเหล่านี้ต้องอาศัยนวัตกรรม อาศัยเทคโนโลยี แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ที่ท่านเลขาพูดนะคะว่าเราเป็น learning city เนาะ แล้วเราก็อยากเป็น livable city for all นั่นหมายความว่ายังไง การจะเป็นเมืองน่าอยู่ที่ชาญฉลาด ต้องไม่ทำให้เมืองน่ากลัวสำหรับคนทุกกลุ่ม ดังนั้นนักวิจัยก็จะช่วยเราหาคำตอบว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเขามีความฉลาดแบบไหน เขาอยากใช้เทคโนโลยีแบบน้อยกับแบบมากแบบไหน แล้วทำให้คนรู้สึกว่า เมืองมันมีความสุขอะค่ะเมืองมันน่ารัก แล้วก็เราจะได้ทำงานด้วยกัน อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องการทำ City Data ในแง่ความเสี่ยง เมื่อกี้ที่ท่านเลขาพูด กรุงเทพมหานครจะทำ Risk Map เสร็จ Risk Map จะเป็นตัวบอกว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยตรงไหนได้บ้าง พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เปราะบางของเรา ซึ่งอยู่ในระหว่างการที่เรา add data เข้าไป แต่การทำชุดข้อมูลแบบนี้ต้องอาศัยคนที่เป็นนักวิจัยที่มีเวลาจะลงไป access data พวกนั้นในเชิงพื้นที่ให้เรา ว่าทำยังไงในแต่ละพื้นที่จะมีมาตรการความปลอดภัยที่ดีขึ้น ทางอวกรุณามากที่ให้ทุน แล้วก็มีชุดของคณะอาจารย์ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอาจารย์นครของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอาเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนไปไว้บนอาคารกทม2ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปไว้มากขึ้นนะคะ เรามีโรงพยาบาลอยู่ 12 โรงก็พร้อม
กรรมสามมุมเมืองนะคะ จัดที่หอศิลป์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ เราไม่ได้มีแค่ แค่การเปิดงานในวันนี้นะคะ นอกจากนี้เราจะมี session ต่างๆ ที่เป็นการเสวนานะคะ มีวิทยากรมากกว่า 50 กว่าคนนะคะ จาก 22 หน่วยงานนะคะ แล้วก็นอกจากงานวิจัยที่เราได้พูดไปนะคะ ในเรื่องของ PM 2.5 ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะ เรามีงานวิจัยอื่นๆนะคะที่ Skywalk ตรงนี้เรามีด้าน หน่วยบริหารจัดการทุนบพทนะคะ ที่ได้เข้าไปช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะคะ วิจัยนวัตกรรม ก็ตรงนี้ตรง Skywalk ก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่ท่านรองได้บอกว่าเมื่อกี้เดินไปเกือบจะเสียตังค์นะคะ ก็เชิญชวนให้ทุกคนมาด้วยกันนะ
วันสุดท้ายนะครับเราร่วมกับกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเนี่ยนะครับเราร่วมกันที่จะประกาศความร่วมมือประกาศทุนวิจัยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับในวันสุดท้ายนะครับทุกแหล่งทุนนะครับเข้ามาประกาศตัวนะครับแล้วก็ประกาศเลยขอ proposal ในงานด้วยนะครับเจอโจทย์ปุ๊บเราพร้
เรามีเซลล์ขายตรงเลยค่ะตอนนี้
เจอขายตรงค่ะขายตรง
อมที่จะสนับสนุนทุนวิจัยนะครับดังนั้นเชิญชวนทุกคนที่สนใจนะครับเราให้ทุนได้กับทุกแหล่งนะครับกับทุกหน่วยงานนะครับที่มีความสนใจและมีความพร้อมที่จะทำความร่วมมือนะครับขอบพระคุณครับ